สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ชาวไทยและชาวภาคเหนือลานาทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มาสวนนะครับท่านผู้ชมมาสวนยางพาราครับท่านผู้ชม นี่ก็ขึ้นมาอยู่บนดอยเพ่แล้วครับ วันนี้ก็เอารถยนต์ขึ้นมาเพ่เลยครับ วันนี้มากับเจ้าตูบหมาน้อย <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหมาพันธุ์เล็กครับหมาพันธุ์ชิวาวานะครับท่านผู้ชม นี่พันธุ์น้อยครับ อายุเขาก็ประมาณ1 ปี 6 เดือนแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ไปไหนก็เอา นี่นะครับ เจ้าตูบนี่ไปตัวนะครับท่านผู้ชม <laughs> ใส่ข้างในครับ ในตะกร้านะครับท่านผู้ชม มา ไปไหนก็มากับเจ้าตูบครับ วันนี้ผมก็มาทำงานสวนยางครับ ก็ไม่ได้กรีดยางแล้วครับ มา ตัดหญ้าตรงนี้ครับ วันนี้คงจะตัดในร่อง ถ้ามีเวลานะครับ คงจะตัดในร่อง ต้นยางนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีเวลานะ <laughs> ก็ประมาณนี้ผมก็เข้ามาสวนก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์กำลังเข้ามาวันนี้ครับ เพราะว่า ภารกิจทางในเมืองเยอะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ก็จะมาสุมไฟครับเพื่ออะไรครับท่านผู้ชม ผมจะเอาไปไล่ยุงครับ แต่มีที่ไล่ยุงเหมือนกันครับ มีนี่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เจ้าตัวนี้ครับ แต่ก็ไม่พอครับ ยุงเยอะครับ กลัวยุงจะมากัด เจ้าตูบเข้าๆครับ เดี๋ยวเราจะมาสุมไฟกันครับ ชีวิตในสวนในป่าก็ เราจะใช้กันอย่างไรนะครับท่านผู้ชม มาดูกันเลยครับว่าผมใช้ชีวิตในสวนอย่างไรครับ ถ้าอยู่ในเมืองก็ว่ากันอย่าง ถ้าอยู่ในสวนในป่าผมก็ทำตัวอีกอย่างนะครับท่านผู้ชม <laughs> ยกกล้องมาใกล้ๆครับ ผมเห็นไม้แห้งอยู่นู่นครับ <laughs> ไม้ยางพาราครับ เพราะว่า เนี่ยครับกิ่งใหญ่เหมือนกันครับ เพราะว่า เขาจะสลัดกิ่งแบบนี้ครับท่านผู้ชม เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุม เผื่อจะได้มองหลายมุมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ถ้าไปในป่าก็ใช้เจ้านี้นะครับ เขาเรียกว่า ตัวพ่นแก๊สนะครับ สมัยเก่าเขาเรียกว่าเตาผู้นะครับ แต่สมัยใหม่เขาว่าหัวแก๊สกระป๋องนะครับท่านผู้ชม ถ้าไปซื้อที่ไหนก็ไปซื้อแถวแมคโครมีครับ นี่ของเกรดเอครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชม เสียงฝนมาแล้วครับ โอ้ ฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวผมคงจะ ทำงานไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม คงจะเก็บ สัมภาระแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเจ้าตูบ เพราะว่า ไอ้เจ้าพวกนี้จะเปียกน้ำครับท่านผู้ชม โอ้ไม่ไหวครับวันนี้ทำงานได้ประมาณสัก น้ำมัน1 ถังครับท่านผู้ชม น้ำมันหมดก็พอดีเลยฝนตกครับ ไม่ใช่อะไรครับผมว่าผมกลัวไอ้เจ้าตูบมันเปียกฝนนั่นเอง ทำไงดีครับ จะเยอะไหมครับฝนเนี่ยครับ โอ้ ท่านผู้ชม ผมขอเก็บก่อนครับเพราะว่า ฝนมาแล้วครับ ตายครับ แม่กำลังจะทำงาน อยู่พอดีครับ ฝนตกอย่างนี้ผมทำงานไม่ได้แล้วครับ ถ้าตัดสายเอ็นยิ่งไปกันใหญ่ครับนี่ครับผมตัด แบบนี้ครับเพราะว่าจัดสายเอ็นถ้าฝนตกนะครับ พื้นมันแฉะนี่ เขาจะสะบัดมาใส่หน้าผมหมดเลยครับ ท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วครับ ผมคงจะ เก็บนะครับท่านผู้ชม ท่าทางจะตกเยอะครับ ฟังเสียงครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วครับนี่ ฝนตกกี่โมง ประมาณ 11:30 ครับ 11:26 นาทีครับ นี่ครับ เพราะว่าคงทำไม่ได้แล้วครับคงจะเก็บแล้วครับ อ้าวเก็บ สัมภาระ โอ้ทำงานกำลัง พอดีเลยครับ เดี๋ยวผมเอาเจ้าตูบใส่ไว้ในรถก่อนครับ เจ้าตูบ เข้าไปในรถก่อนลูกเอ้ยเพราะว่าฝนมันตกปะปะปะมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาละครับท่านผู้ชม ผมคงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เดี๋ยวคงจะเก็บ เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะ ไปพักในกระท่อมด้านล่างนะครับ แถวนี้ริมห้วยอยู่นี้เป็นดนเป็นภูเขาครับ ด้านล่างก็จะเป็นริมห้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลึกมากครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับการใช้ชีวิตในสวนในป่านะครับ บ๊ายบายครับ